สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามน้องเศรษฐีพารวยทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้อง สืบเนื่องมาจากที่มีพ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับอาการเป็นสัดของงัวครับ ว่างัวเป็นสัดนี่เพิ่นมีลักษณะอาการแบบใดแน่นะครับ สำหรับเบื้องต้นนะครับ ถ้าเฮาอยากฮู้ว่างัวเป็นสัดนั่น เฮาต้องฮู้ก่อนนะครับว่างัวเฮาเนี่ยมีอายุประมาณจักเดือนนะครับ เพราะว่างัวนี่ ถ้าเพิ่นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้ามีความอุดมสมบูรณ์ 15 เดือนนี่ก็เป็นสัดแล้วครับผมนะ 15 เดือนนี่ก็ในบางตัวก็เป็นสัดแล้วนะครับ แต่ถ้าโดยประมาณนะครับ โดยประมาณก็ถ้าเพิ่นอายุได้ประมาณ 16 17 เดือนนะครับ ขึ้นไปเพิ่นก็จะเป็นสัดนะครับ เริ่มจะเป็นสัดกันนะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ สำหรับอายุงัวสาวนะครับ ถ้าเพิ่นจะเป็นสัด แล้วบัดนี้นะครับ อาการเป็นสัดของเพิ่นนั้นเป็นแบบใดแน่นะครับผม จากที่ผมศึกษามานะครับ จากที่ผมได้เลี้ยงมานะครับ ผ่านมาผมสังเกตเบิ่งนะครับ อาการเป็นสัดของงัวนะครับ มีคร่าวๆนะครับผม ที่ผมได้ศึกษามานะ มีหนึ่ง มีน้ำเมือกออกครับ มีน้ำเมือกออก แล้วก็สอง อวัยวะเพศเพิ่นจะบวมนะครับ จะบวมแดงนะครับ แล้วก็สาม เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮนนะครับ เพิ่นฮวนว่าซั่นเนาะ กระวนกระวายนะครับ สี่ หญ้าบ่กิน น้ำบ่กินครับ มีแต่บางครั้งก็มีการยืนนะครับ ยืนเหม่อลอยนะครับ บ่กินหญ้าบ่กินน้ำนะครับ แล้วก็ห้า ปีนป่ายตัวอื่นนะครับผม ปีนป่ายตัวอื่น หรือให้ตัวอื่นปีนป่ายเจ้าของว่าซั่นเถาะ แล้วก็ข้อหกนะครับ ลำโตเพิ่นนี่สิเกร็งครับ กล้ามเนื้อเพิ่นสิเต้นตุบตับตุบตับตุบตับนะ เพิ่นสะเม็นว่าซั่นเถาะนะ ถ้ามันสิเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ เพิ่นสะเม็นเพิ่นเกร็งเบิดโตเลยนะครับ นี่คืออาการเป็นสัดของงัวครับผม เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ในงัวของผมนี่ที่ผมเลี้ยงมาเป็นแบบนี้นะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ อาการเป็นสัดของงัวพี่น้อง อาการเป็นสัดของงัวอีกแบบหนึ่งก็คือการเป็นสัดเงียบนะครับ การเป็นสัดเงียบของงัวเป็นแบบใด การเป็นสัดเงียบของงัวก็คือเพิ่นบ่ฮ้องนะครับ บ่ฮน บ่กระวนกระวายนะครับ บ่ปีนป่ายตัวอื่น แต่เพิ่นจะมีน้ำเมือกออกนะครับ มีน้ำเมือกออก มีน้ำเมือกออก กินหญ้ากินน้ำเหมือนกันกับงัวทั่วไปปกติครับผม ต่างแต่ว่ามีน้ำเมือกออก แต่ก็บ่ปีนป่ายตัวอื่น สำหรับบางตัวนะ บางตัวก็มีปีนอยู่ แต่ส่วนมากงัวผมนี่เห็นบ่ แม่ใหญ่นี่ เพิ่นเป็นสัดเงียบครับ แม่ใหญ่นี่ น้ำเมือกออกครับบ่มีอาการอย่างอื่นบ่ฮ้องบ่ฮนบ่กระวนกระวายกินน้ำกินหญ้าปกตินะครับบ่ปีนป่ายตัวอื่น แต่ว่ามีน้ำเมือกออกสำหรับแม่ใหญ่นี่เด้นะครับ เพิ่นใกล้คลอดแล้วล่ะครับ <laughs> ใกล้คลอดนมบักใหญ่ละนะครับอวัยวะเพิ่นก็อยากบวมขึ้นแน่แล้วนะครับ นี่คืออาการเป็นสัดเงียบพี่น้อง ต่างกันแบบนี้นะครับ แล้วบัดนี้นะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่ นะครับ หรือผู้ที่เริ่มศึกษาเริ่มมาเลี้ยงงัวนะครับ ไปซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ แล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นสัดหรือบ่เป็นสัดนะ หลังจากที่ น้ำเมือกเพิ่นอาจจะออกนะครับน้ำเมือกเพิ่นออก แต่เฮาก็สงสัยว่าเพิ่นจะเป็นสัดบ่หรือบ่เป็นสัดนะเฮาก็ได้แต่สงสัยพอเฮาสงสัยจังซี่ครับพี่น้องเฮาปล่อยให้ผ่านไป ปล่อยให้ผ่านไป โดยที่เฮาบ่ฮู้นะครับ ว่าเพิ่นเป็นสัดนะครับเฮาก็ พยายามเบิ่งนะแต่ก็บ่ได้เอาหมอบ่ได้เอาพ่อพันธุ์มาผสมก็ปล่อยผ่านไปพอปล่อยผ่านไปพี่น้อง นี่คือจุดสังเกตนะครับ สำคัญอีกหม่องหนึ่งก็คือ ถ้าเพิ่นฮ้องเพิ่นฮนเพิ่นกระวนกระวายหรือมีน้ำเมือกออกนะครับบ่กินหญ้าบ่กินน้ำปีนป่ายตัวอื่นนะครับ แต่เฮาบ่ได้ผสม เพราะว่าเฮาบ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นสัด เฮาปล่อยผ่านไป หลังจากที่เฮาปล่อยผ่านไปเนี่ย นะครับ การเป็นสัดของงัวนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจว่า ทุก 21 มื้อนะครับ ทุก 20 21 มื้อนะครับ การงัวเพิ่นจะเป็นสัดงัวเพิ่นจะกลับสัดในทุก 21 มื้อถ้าเพิ่นเป็นสัด หมายถึงว่าเพิ่นแสดงอาการให้เฮาเห็นว่าเพิ่นฮ้องเพิ่นฮนเพิ่นกระวนกระวายมีน้ำเมือกออกนะครับ ปีนป่ายตัวอื่นเนี่ยแต่เฮาบ่ได้ผสม นะครับ หลังจากอาการที่เพิ่นแสดงมาเนี่ย นับไปอีก 20 มื้อหรือ 21 มื้อนะครับ เพิ่นก็จะสามารถ แสดงอาการให้เห็นอีกคือเก่าในแบบเดิมนะครับ แบบคือว่ามีน้ำเมือกไหลนะครับฮ้องฮนกระวนกระวายนะครับ ปีนป่ายตัวอื่นในกรณีที่เพิ่นเป็นสัดนะครับ เมื่อถึงรอบ 21 มื้อนะครับ คือรอบการกลับสัดของเพิ่น เพิ่นจะมาแสดงอาการแบบเดิมให้เห็นนะครับ เอิ้นว่าเป็นการกลับสัดนะครับผม และบัดนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นสัดเงียบคือกัน เป็นสัดเงียบกัน น้ำเมือกเพิ่นออกนะครับ สมมุติถ้าออกมื้อนี้นะครับ แต่เฮาบ่ได้ผสม เฮาบ่มั่นใจนะครับเฮาสงสัยว่าเป็นหรือบ่เป็นนะเพิ่นเป็นสัดหรือบ่เป็นสัดเฮาก็ปล่อยไป หลังจากนั้นก็ประมาณ 20 มื้อนะครับ เพิ่นก็จะกลับมามีน้ำเมือกออกอีกนะครับ นั่นคือการกลับสัดของเพิ่นครับ ในกรณีที่เป็นสัดเงียบคือกันนะครับ จุดสังเกตเพิ่นหม่องนี้ครับผมสำคัญเติบนะครับ บัดนี้เฮาจะผสมเวลาใดนะครับ หลังจากที่เฮาฮู้ว่าเพิ่นเป็นสัดแล้วนะครับ การผสมนะครับมีอยู่2แบบพี่น้อง อย่างแรกคือผสมโตนะครับ คือผสมพ่อพันธุ์ อย่างที่สองคือการผสมเทียมนะครับ การผสมโตก็คือ หลังจากที่เพิ่นเป็นสัดนะครับ เพิ่นมีน้ำเมือกไหล เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮน เพิ่นกระวนกระวายนะครับ ปีนป่ายตัวอื่นนะครับ หลังจากที่เพิ่นปีนป่ายตัวอื่นนี่แหละ แล้วบัดนี้เพิ่นให้ตัวอื่นปีนป่ายเพิ่นนำ ให้ตัวอื่นขึ้นโคมเพิ่นนำนะครับ หลังจากที่ตัวอื่นขึ้นโคมเพิ่นเนี่ย เพิ่นบ่แล่นหนีนะครับ เพิ่นบ่ตกใจ เพิ่นบ่กระโดด เพิ่นยอมให้เขาขึ้นโคมเพิ่น ให้เขาปีนเพิ่นว่าซั่นเถาะ นี่คือเวลาที่พร้อมผสมพันธุ์ครับ เป็นเวลาที่เพิ่นพร้อมที่จะผสมพันธุ์ หมายถึงว่าเวลานี้คือเพิ่นยืนนิ่งแล้วนะครับ เป็นอาการของงัวยืนนิ่ง ถ้าเพิ่นนิ่งจังซี่นะครับ ยืนนิ่งจังซี่ ยืนให้ตัวอื่นขึ้นขี่ขึ้นโคมได้จังซี่นะ แต่เฮาจะผสมพ่อพันธุ์นะครับ เฮาก็สามารถที่จะไปเอาพ่อพันธุ์มาผสมได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ผสมสดนะครับ ผสมโต ผสมพ่อพันธุ์นะครับ แต่ในกรณีที่จะผสมเทียมพี่น้อง ในกรณีที่เฮาจะผสมเทียม หลังจากที่เพิ่นยืนนิ่งเนี่ย ยืนให้ตัวอื่นขึ้นขี่ขึ้นโคมเพิ่นได้เนี่ยนะครับ นี่คือเวลาที่เฮาเริ่มนับที่จะผสมเทียม หลังจากเวลาที่เพิ่นยืนนิ่งเนี่ยนะครับ นับไปอย่างน้อยนะครับ 14 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือสิมากกว่านั้นก็ได้นะครับ 15 16 17 18 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ โอกาสการที่จะผสมเทียมติดมีนะครับ มี แต่ถ้าต่ำกว่า 14 ชั่วโมงลงมานี่ โอกาสการผสมติดก็มีน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิน 14 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ไข่เพิ่นตกดีๆ แล้วนะครับ เพิ่นเย็นลงอีหลีแล้วนะครับ โอกาสการที่ผสมติดก็มีหลายนะครับ นี่คือการผสมพี่น้องนะครับ การผสมเทียมของงัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ่ว่าอาการเป็นสัดของงัวนะครับ หรือว่าการเป็นสัดของงัว ทั้งสัดเงียบและเป็นสัดทั่วไปนะครับ เฮาต้องสังเกตพี่น้อง ต้องฮู้จักสังเกต ต้องฮู้จักเอาใจใส่นะครับ ว่าเพิ่นเป็นสัดแบบใดนะครับ ว่าเพิ่นเป็นสัดแบบใด ว่าเพิ่นกลับสัดแบบใดนะครับ การเป็นสัดกับการกลับสัดเป็นแบบเดียวกันครับพี่น้องนะครับ ต่างกันแค่ว่าเพิ่นเป็นสัดแล้วนะครับ หลังจากที่เป็นสัดแล้วนะครับ เมื่อถึงรอบ 21 มื้อ เพิ่นก็เป็นรอบการเป็นสัดของเพิ่น เพิ่นก็จะกลับมาเป็นอีกคือเก่านะครับ นี่ก็ผมก็ได้นำเอานะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เกิดจากประสบการณ์จริงนะครับ เกิดจากการที่เฝ้าสังเกตอาการงัวเจ้าของมานะครับ บ่ว่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวสาวหรืองัวบ่สาวนะครับ เท่าที่ผมได้เลี้ยงมาผ่านมานะครับ อาการเป็นสัดของเพิ่นก็จะเป็นตามที่ผมว่ามานะครับ โดยคร่าวๆ โดยประมาณนะครับ อาจจะถูกหรือบ่ถูกผมก็บ่ฮู้นะครับ แต่การที่ผมสังเกตงัวเจ้าของเป็นมาแบบนั้นครับผม ทั้งเป็นสัดเงียบแล้วก็เป็นสัดบ่เงียบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม นำไปเป็นข้อคิดพิจารณานะครับ ในการเทียบเคียง ลักษณะอาการของงัวของพี่น้องนะครับ ว่าเพิ่นเป็นตามที่ผมว่ามาบ่นะครับ ว่ามีอาการแบบใดแน่นะครับผม ในงัวของเจ้าของนะครับ เฮาจะบ่ได้พลาดในการจับสัตว์นะครับ แล้วก็เฮาจะได้เตรียมพร้อมในการที่จะผสมพันธุ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นผสมโตหรือผสมเทียมนะครับ นี่ก็ผมก็ได้นำเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม จากประสบการณ์นะครับ ที่เลี้ยงมา มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวนะครับ ผู้ที่อยากเลี้ยงงัวหรือมือใหม่ ผู้เลี้ยงงัวยังบ่ทันฮู้ว่าวิธีการอาการสังเกตงัวเป็นสัดเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็การผสมเฮาจะผสมเวลาใดช่วงใดนะครับ ผมก็ได้นำเอามาบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องครับ พอเป็นแนวทางกับพี่น้องนะครับ สำหรับน้องเศรษฐีนี่ก็ผสมสดนะครับผม ในรอบที่ 3 ผ่านมาแล้วนะครับ 5 มื้อแล้วนะครับ 5 มื้อ ครบรอบวันที่ 15 เดือนหน้าครับ ผมก็จะได้มาอัปเดตอาการของเพิ่นให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ ได้รับรู้ไปนำกันว่าหลังจากที่เพิ่นผสมสดผ่านมาแล้วนะครับ ถึงรอบแล้ว วันที่ 15 เดือนหน้านะครับ อาการเพิ่นจะเป็นแบบใดนะครับ ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับผม อันนี้แม่ใหญ่ครับผม นี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ใกล้คลอดครับผม แม่ใหญ่ใกล้คลอดนะครับ นมบักใหญ่แล้วนะครับ ใกล้คลอดแล้วบ่กี่มื้อดอกนี้นะครับ ผมก็ถ้าเพิ่นคลอดนะครับ ผมก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าลูกเพิ่นออกมาจะเป็นแบบใดนะครับ เพิ่นจะให้ลูกแบบใดนะครับ ที่ผ่านมาเพิ่นให้แต่ลูกตัวผู้นะครับ ให้แต่ลูกเถิก มาลุ้นกันว่าลูกตัวที่ 3 เพิ่นนี่จะเป็นลูกเถิกลูกแม่นะครับผม <laughs> อีกบ่กี่มื้อนะครับผม ผมก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องมานะครับ รับชมกันในการที่มื้อเพิ่นคลอดลูกนะครับผม จั่งใดผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าผมมีคลิปหน้าหรือมีสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงงัว ผมก็จะได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการศึกษาในการเลี้ยงงัวของเฮาต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ